เรามาปลูกกล้วยน้ำว้าเนาะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นสวนข้างบ้านเนาะเพื่อนๆ สวนใกล้บ้านครับเพื่อนๆไม่ได้ไปไกลตอนนี้ พาญาติพี่น้องมาพากันปลูกกล้วย ในสวนข้างบ้านเนาะเพื่อนๆ วันนี้มาปลูกหลายคนเนาะเพื่อนๆช่วยกันปลูก เราซื้อต้นกล้วยมาจากที่อื่นเนาะเพื่อนๆ ต้นละ10 บาทเนาะเพื่อนๆ ไม่แพงมาก ไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆต้นละ10 บาท เป็นกล้วยน้ำว้าเพื่อนๆ ต้นสูงต้นใหญ่เนาะ สูง เลยหัวไป นิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ต้นละ10 บาท ต้นสูงอยู่ เราไปซื้อมาจากที่อื่นเนาะมาปลูก ให้ญาติพี่น้องช่วยปลูกเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ เป็นสวนที่ถมใหม่เนาะเพื่อนๆ ถมได้ไม่นาน เราใช้ดินเหนียวถม ตอนนี้ฝนตกลงมาประมาณ 2-3 วัน มีน้ำขังบ้างเนาะเพื่อนๆ เราปลูกตรงที่ สูงๆนิดหนึ่งตรงที่น้ำไม่ขังเนาะ ตรงที่มีน้ำขังเราก็จะเอาดินใส่อีกนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ค่อยปลูก เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ดินอ่อนเนาะเพื่อนๆโดนน้ำก็เลยขุดได้ เราเลยมาปลูกแต่เช้าเนาะเพื่อนๆช่วยกันปลูกหลายคนเนาะ
ដល់ នេះឲ្យកូនវា មក ចាំថ្ងៃណា នេះ ទៅ ខ្ញុំ បាន
ต้นกล้วยสวยมากเลยเพื่อนๆ ต้นสูง เราจะปลูกแบบชาวบ้านเนาะเพื่อนๆ ปลูกธรรมดาแบบนี้
ទូ រួមមកចាំ
เราเคยปลูกแบบนี้แล้วเพื่อนๆ บางคนก็ ปลูกไว้ขายเขาปลูกอาจจะปลูกอีกอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้เราปลูกแบบง่ายๆเนาะเพื่อน ปลูกแบบ สมัย ปู่ย่าตายายเราก็ปลูกกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เราขุดเอาเสียมขุดดินแล้วก็เอาต้นกล้วยวางลงไปแล้วกลบดินเลยนะเพื่อนๆ เอาปุ๋ยคอกโรยไปเลยนะเพื่อนข้างบนทับไปเลย ทำง่ายๆนะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะเพื่อน ปลูกแบบง่ายๆ ใช้เสียมขุดเอาแล้วก็ใช้ เสียมขุดแล้วก็เอาต้นกล้วยลงแล้วก็กลบดินเลยเพื่อน แล้วตักเอา ขี้ควายมา ขี้วัวขี้ควายมาโรยข้างบนเลย ทับรอบโคนต้นเลยเพื่อน เราปลูกแบบนี้มา นานแล้วเพื่อนๆ
បាទ
ก็ได้กินเนาะเพื่อนๆเราปลูกไว้กิน เราไม่ได้มีวิธีปลูกอะไรมากมายซับซ้อนนะเพื่อนๆเราปลูกแบบง่ายๆแบบนี้ ก็ได้กินมาตลอดนะเพื่อนๆปลูกแบบนี้ไม่เห็นต้อง ใช้วิธีแบบนั้นแบบนี้เหมือนใน
ที่ ខ្វះកប់ រៀប នោះឯង
บางที่เขาพูด เพื่อน
សត្វមុន
เราปลูกแบบนี้ได้
កប់រៀបដល់កូនលើ ជាង
มาบ่อย กินมาตลอดนะเพื่อนๆ เราปลูกมาแล้วหลายที่นะเพื่อนๆหลายสวน แต่สวนของเราไม่ค่อยใหญ่หรอกเพื่อนๆตรงนี้นิดหนึ่งตรงนั้นนิดหนึ่งก็ปลูกไปเรื่อยๆที่ว่างๆก็ปลูกนะเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆวันนี้เรามาปลูกกล้วยนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราได้ทำ คลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆ